สวัสดีกันด้วยนะครับคุณกับการคนนี้เนี่ยนี้นะครับวันนี้เราไม่ได้มาแคสเกมวันนี้เรามา สอนวิธีสมัครเกมนี้นะครับ นี่นะครับจำไว้นะครับนี่ครับที่สมัครเกมนี้นะครับ เดี๋ยวใช่ใช่ครับอันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีสมัครเกมนี้นะ คืออันดับแรกอันนี้ก็คือประมาณ6ตัวขึ้นไป6ตัวหรือประมาณ6ตัวนะครับให้อยู่ที่ ตัวละครที่ว่าคุณอยากจะชื่ออะไรนะเช่น ช่างแม่งครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ ได้นะครับช่างแม่งนะไม่ได้นะ กูเอาที่อะไรก็มั่วไปมั่วไป นี่นะฮะได้หรือเปล่าฮะไม่รู้นะแล้วก็ใส่ อีเมลคุณชื่ออะไรคุณใส่ไปตรงนี้ครับ คุณจะไม่เขียนครับริวจะไม่ยุ่งครับริวจะไม่ยุ่งเดี๋ยวต่อไป นี่คือรหัสผ่านนะครับถ้าคุณใส่รหัสผ่านที่คุณต้องการก็เขียนไปเลยครับเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคุณใส่เหี้ยอะไรก็ใส่ไปเลยแต่อันนี้ต้อง นี่ก็คือใส่แซงสองนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณจำไม่ได้อย่าใช้ครับเดี๋ยวลืม อันนี้ก็คือมันถามคุณว่าคุณชอบเล่นเกมนี้เพราะอะไร คุณอยากเล่นเกมนี้เพราะอะไรครับเล่นเกมไอ้นี่เพราะอะไร คุณก็ใส่ไปครับภาษาอังกฤษภาษาไทยช่างแม่งนะครับมึงจะใส่ที่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็ไม่ยากอะไรครับ คุณอยากจะเล่นเกมอะไรสักอย่างคุณก็เลือกเลยครับแต่ที่ผมแค่มาสอนวิธีสมัครเกม นี้นี่ครับนี่เลยครับ ต่อไปครับมันถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ คุณใส่ไปสัก ประมาณนี้นะฮะเขียนเองนะฮะ หรือจะให้แม่งไปสัก100 ปีนะฮะคุณมีอายุ99 ปีนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมไปแปลแบบ อ่านไม่ออกทันทีทันใดนะครับผม มันถามอะไรของมันวะ แล้วก็ คัดลอก แล้วก็ ว่าง ผมเห็นด้วยกับข้อตกลงและเงื่อนไขอ๋อผมเห็นได้สนใจนะครับอันนี้ก็คือรูป ผมก็ไม่เข้าใจนะมึงจะใส่รูปไปทำไม นี่ก็คือ ไหลเนาะ รหัสเดี๋ยวมันเป็นจำน่าจะจำได้นะรหัสอะไรพวกนี้นะ BE เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะฮะ BE นะครับ BE นะครับ B ชิบหายแล้วครับ เลยทำอะไรก็ไม่ได้เลยครับยุ่งยากตลอดเลยครับ นะฮะแล้วก็ใส่ วางโปรโมชั่นเดี๋ยว E เอากำ BE รหัสส่งเสริมการขายคุณอยากใส่รหัสการขายคุณก็ใส่ไปเลยครับคุณใส่ที่อะไรก็ได้ผมจะว่าหรือหาเองผมไม่รู้นะครับ อันนี้คือคำถามกวนประสาทชาวบ้านไปวันมาครับคือ13บวก3ได้เท่าไหร่ครับ23บวก3ได้26นะครับ อย่างที่เห็นนะครับมันถูกต้องนะ26มึงจะไปให้เป็น23บวก3เท่าไหร่20ครับนั่นมันลบแล้วนะครับ แล้วก็สอนเสร็จแล้วครับมันก็ไม่ยากเลยครับมึงเชื่อมต่อ Facebook เชื่อมอะไรเชื่อมแล้ว มันไม่รู้คืออะไรนะช่างมันนะ เกมนะครับ อันนี้เราจะไปดูนะ ที่อยากที่เห็นว่าเกมนี้มันดีจริงอะไรจริงนะครับวันนี้ของคนนี้เนี่ยดีนะแล้วแพ้ไป3 นาทีได้ก็ แต่เกมนี้ก็ไม่ได้แย่นะไอ้ที่นี่เราลืมไปนะครับ อย่างที่บอกว่าเกมนี้ ดีจริงอะไรจริงนะครับ มันก็ไม่ได้แย่ไปสักอย่างนะเกมทุกเกมมีข้อดีข้อเสียไม่ต่างกันเลยนะครับ วันนี้ที่นี่เนี่ยดีได้เช็คได้สอนวิธีเล่นเกม สมัคร เกมนี้นะครับมันไม่ยากที่คุณจะสมัครนะฮะ สมัครปุ๊บเล่นทันทีเลยครับไม่ต้องห่วงครับเปิดหน้าจอ Steam ปุ๊บคุณกดเข้าเล่นเลยครับไม่เชื่อมต่อ Steam โหลดดีฮานี่มาอย่างเดียวก็ได้ไม่มีใครว่าคุณนะเดี๋ยวฮะไอ้นี่มาอย่างเดียวก็ได้ครับไม่ต้องโหลด Steam ไม่ต้องโหลด Steam ก็เล่นได้เกมนี้ดีจริงอะไรจริงผมก็เคย cast ไปแล้วอันนี้ผมมาสอนวิธีสมัครแค่นี้ครับวันนี้ดีเฮดมาสอนวิธีสมัครนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันเล่นจะเป็นยังไงไปดูคลิปหลังๆนะครับเดี๋ยวคนนี้เนี่ยดีเฮดครับขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับเกมนี้ดีจริงเลยจริงครับคนนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนขอบคุณครับที่รับฟัง